วันนี้เวลา 8:50 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ ภาษาและวัฒนธรรมไทยไต 2020 จุฬาลงกรณ์อาเซียนเฮริเทจฟอรัม ณ โรงแรมเดอะเซนต์รีจิส กรุงเทพมหานคร ซึ่งสถาบันไทยศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ100 ปีชาตกาลของศาสตราจารย์ดร.คุณบรรจบพันธุเมธา ผู้บุกเบิกการศึกษาภาษาไทยของกลุ่มชาติพันธุ์ไตที่อยู่นอกประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มคนไตในประเทศอินเดีย และทางตอนเหนือของประเทศพม่า ซึ่งผลงานการค้นคว้านี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ริเริ่มการศึกษาและวิจัยภาษาไทยตามแนวภาษาศาสตร์ในประเทศไทย ให้การศึกษาไวยากรณ์ไทยลุ่มลึกและกว้างขวางมากขึ้น จึงนับได้ว่าศาสตราจารย์ดร.คุณบรรจบพันธุเมธาเป็นผู้วางรากฐานและเป็นผู้มีคุณูปการเป็นอย่างยิ่งต่อการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมไทยไตในปัจจุบัน โอกาสนี้ทรงร่วมฟังการบรรยายวิชาการ2เรื่องได้แก่เรื่องคำบอกอาชีพในภาษาไทย โดยศาสตราจารย์ดร.ปราณีกุลวณิชผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์เชิงประวัติ ภาษาตระกูลไต และวากยสัมพันธ์ ซึ่งคำว่าอาชีพปรากฏใช้ครั้งแรกราวปี 2472 ทำให้ทราบว่าภาษามีการเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัย และการศึกษาภาษาจะสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนเรื่องศาสตราจารย์ดร.คุณบรรจบพันธุเมธาผู้นำด้านการศึกษาภาษาไทย โดยศาสตราจารย์ดร.นววรรณพันธุเมธา ราชบัณฑิตสาขาภาษาไทย ได้กล่าวถึงชีวประวัติของศาสตราจารย์ดร.คุณบรรจบพันธุเมธาที่มีผลงานการศึกษาค้นคว้าเผยแพร่อย่างหลากหลาย ทั้งในรูปแบบของคอลัมน์ในหนังสือ นิตยสาร สตรีสาร ตำราเรียนภาษาไทยและหนังสืออาทิ การวิเคราะห์ที่มาของสระไอไม้ม้วน การศึกษาที่มาและการใช้คำอุปสรรคเทียมในภาษาไทย การเปลี่ยนเสียงของคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตในภาษาไทย การศึกษาวิเคราะห์ การยืมคำภาษาเขมรมาใช้ในภาษาไทย และยังเป็นผู้ร่วมเขียนและพัฒนาพจนานุกรมไตพาเกอีกด้วย วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุบ้านบางแค1เขตภาษีเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้สูงอายุรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน311คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอนามัย ตลอดจนโภชนาการของผู้สูงอายุ และผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมนักเรียนเก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ หน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง และประชาชนจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณรอบสถานสงเคราะห์ โดยทำความสะอาดถนน เก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม ไม่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์มีพิษและยุง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใส และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ จัดตั้งครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทาน แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขณะที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแค 2 เขตบางแค ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกธีรพันธ์คล้ายพันธ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่ผู้สูงอายุ รวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 175 คน โดยสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแค 2 เป็นหน่วยงานให้บริการผู้สูงอายุหญิง ที่ประสบปัญหาทุกข์ยากเดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดผู้อุปการะดูแล และให้บริการฟื้นฟูพัฒนาแก่ผู้สูงอายุ ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานบำเพ็ญประโยชน์ และจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลจำนวนทั้งสิ้น 130 คน โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ หน่วยราชการในพื้นที่และประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ สาธารณประโยชน์ บริเวณโดยรอบสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแค 2 โดยจัดกิจกรรมทำความสะอาดถนน เก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม สบายตาร่มรื่น รวมถึงการลอกคลองระบายน้ำไม่ให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์มีพิษและยุง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใส และที่วัดปราสาทบุญญาวาส นายมนัสเสือเปลี่ยว รองอธิบดีกรมมหาดเล็ก 904 เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา โดยมีพระราชปณิธาน 5 ประการ คือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในงานมีข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหาร ตำรวจ และพลเรือน พร้อมข้าราชการพื้นที่เขตดุสิต และประชาชนจิตอาสาพระราชทานรวม 430 คน ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ด้วยการเก็บขยะ กิ่งไม้ และเศษวัสดุ ลอกคูน้ำ รางระบายน้ำ ฉีดล้างพื้น ตัดแต่งต้นไม้ใหญ่และไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดปราสาทบุญญาวาสและชุมชนท่าน้ำสามเสน นอกจากนี้มีการเชิญหน้ากากอนามัยพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในชุมชน พร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อประกอบอาหารแก่ผู้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย วันนี้ที่โรงพยาบาลหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่โรงพยาบาลหนองคายสำหรับใช้ตรวจรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid-19 ประกอบด้วยเครื่องช่วยหายใจพร้อมอุปกรณ์การใช้งาน โดยเป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดัน ซึ่งการได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล ตลอดจนประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับโรงพยาบาลหนองคายเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 350 เตียง ให้การรักษาประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดใกล้เคียง ตลอดจนประชาชนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่เดินทางมารักษาอาการเจ็บป่วย ปัจจุบันยังคงประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากรและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมาก วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล ผู้ช่วยประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญชุดเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทาน ไปมอบแก่ประชาชนผู้ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทับทิมสยาม 07 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ และที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทับทิมสยาม 06 ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน ตามพระปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ทรงมีพระประสงค์ให้ประชาชนมีสุขภาพอ นามัยที่ดีและก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน การได้รับสิ่งของพระราชทานครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระกรุณาเป็นล้นพ้น จากนั้นผู้ช่วยประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และคณะได้เชิญชุดเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของ covid19 ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทับทิมสยาม 04 ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความทุกข์ยากดังกล่าวโดยต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชน วันนี้ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลากลางหลังแรกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยขึ้นเป็นแห่งที่ 7 ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 กรกฎาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยได้รับการสนับสนุนวัตถุดิบจากเกษตรกรในจังหวัด โดยวันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงราย อำเภอเมืองเชียงรายจำนวน 450 ชุด อำเภอแม่จันจำนวน 1,000 ชุด และอำเภอแม่ลาวจำนวน 700 ชุด รวมทั้งสิ้น 2,150 ชุด พร้อมเข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่เพื่อมอบอาหารปรุงสุกและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤต covid19 ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือประชาชนที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของ covid19 และบุคลากรทางการแพทย์ผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดโดยบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001 1345670 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 1664